คุณรู้ไหมร้านค้าใหม่เลือกเวลาไลฟ์ยังไงคนดูเยอะ ถ้าเราเป็นร้านค้าใหม่เราต้องเข้าไปดูช่วงเวลาที่กลุ่มลูกค้าของเราใช้งานเยอะๆคำถามคือเราจะไปดูที่ไหนคำตอบคือไปดูจากร้านค้าที่ขายสินค้าเหมือนเรานั่นเอง ตอนนี้เว็บไซต์ Kalodata มีฟีเจอร์ใหม่ออกมาทำให้ร้านค้าใหม่สามารถวิเคราะห์คู่แข่งได้ง่ายขึ้น และสามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วย นั่นคือฟีเจอร์การดูลักษณะผู้ติดตามของร้านค้าเจ้าอื่นที่ขายสินค้าเหมือนกันกับเรา ฟีเจอร์นี้เหมาะกับร้านค้าใหม่มากๆ เพราะว่าร้านค้าใหม่มีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับผู้ติดตามของคู่แข่ง หากร้านค้าใหม่อยากรู้ช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่เข้าไปดูไลฟ์สดสินค้าประเภทความงาม
ร้านค้าสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Kalodata แล้วกดไปที่หมวดหมู่สินค้าตรงนี้ จากนั้นเลือกหมวดหมู่สินค้าที่เราขายอยู่ เลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อดูครีเอเตอร์ แถบนี้เราจะเห็นอันดับครีเอเตอร์ แนะนำให้เลือกครีเอเตอร์ที่เป็นตัวท็อปของหมวดหมู่สินค้านั้นๆ จากนั้นเลื่อนลงมาดูด้านล่างเลือกลักษณะของผู้ติดตาม ตรงนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง Kalodata นะครับ เราสามารถดูเพศ อายุ top 5 ที่ตั้ง top 5 ภาษา หรือช่วงเวลาที่ผู้ติดตามใช้งานมากที่สุดได้
ยิ่งถ้าเป็นการยิง ad นะครับ เราก็จะมีโอกาสยิงได้ตรงกลุ่มตรงช่วงเวลามากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแม่นยำขึ้นสำหรับร้านค้าที่ไม่เคยใช้เว็บไซต์ Kalodata มาก่อน ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานไม่เป็นนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ Kalodata มีคู่มือการใช้งานให้สำหรับร้านค้าที่อยากจะใช้แบบพรีเมียมแบบเนี้ยแบบที่ผมใช้เนี่ยตอนสมัครใส่โค้ดส่วนลดครูชาจะได้รับส่วนลด 10%นะครับ และที่ดีไปกว่านั้นนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ Kalodata มีใช้งานฟรี 7 วัน ลองเข้าไปสมัครใช้งานกันดูก่อนนะครับ